สวัสดีครับวันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักอีกวัดหนึ่งนะครับในกรุงเทพมหานครที่ว่ากันว่าเป็นวัด เก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับ และที่สำคัญ เป็นอีกหนึ่งวัดที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศภายในบริเวณวัดกันนะครับ ครับนี่ก็คือวัดอินทรวิหารนะครับ บางขุนพรหมเขตพระนครกรุงเทพนะครับ ซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญนะครับ เป็นวัดเก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับที่มีประวัติ ความเก่าแก่ เป็นมาที่ยาวนานนะครับแห่งหนึ่งของ ไทยนะครับ บรรยากาศภายในวัด เสนาสนวัตถุต่างๆนะครับ อยู่ แถวๆสี่แยกบางขุนพรหมนะครับเขตพระนครกรุงเทพ ก็ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านนะครับที่มีโอกาสเดินทางมาก็ มาร่วมทำบุญและกราบไหว้ ขอพรขอบารมีมีสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมากมายภายในวัดอินทรวิหารนะครับให้สาธุชนทุกท่านได้กราบไหว้ขอพรขอบารมีกันนะครับ นี่ครับไม่ว่าจะเป็น จตุคามรามเทพนะครับหรือว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ หรือจะเป็น สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ พระแม่กวนอิมนะครับก็ มีให้สาธุชนทุกท่านเลือก สักการะกราบไหว้นะครับได้ตามสะดวกเลยนะครับที่วัดอินทรวิหารนะครับ ถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่ มีความสำคัญ โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ซึ่งสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีก็ได้มาสร้าง หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ไว้ที่นี่นะครับ หรือจะเป็นบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่สักพักเดี๋ยวจะพา ทุกท่านไปชมกันนะครับ ตอนนี้ดูบรรยากาศภายในวัดไปก่อนนะครับ ที่สำคัญนะครับรูป หล่อสมเด็จพุทธาจารย์โต พรหมรังสีนะครับกับอิริยาบถ หนังสือใบลานนะครับ เดี๋ยวสักพักจะพาไปชมพระอุโบสถกันนะครับ รูปปางนาคปกนะครับอยู่หน้าพระอุโบสถเลยนะครับ ว่ากันว่าภายในพระอุโบสถมีพระพุทธรูปที่ ศักดิ์สิทธิ์ อีกองค์หนึ่งนะครับภายในพระอุโบสถ ซึ่งเป็นพระประธานนะครับ ถือว่ามาทำบุญที่วัดนี้ไม่ผิดหวังนะครับ มีปูชนียวัตถุมากมายนะครับ หรือปูชนียสถาน ต่างๆนะครับให้ สาธุชนทุกท่านนะครับได้กราบไหว้นะครับ นี่ครับเข้ามาภายในพระอุโบสถนะครับ พระประธานในพระอุโบสถนะครับก็นามว่าพระอินทร์นะครับพระพุทธรูป ปางมารวิชัยนะครับอยู่ใน อิริยาบถท่านั่งขัดสมาธินะครับ ถือว่าเป็นพระพุทธรูป ศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่งนะครับที่วัดอินทรวิหารนะครับ ประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถนะครับ สวยงามนะครับพระอุโบสถของวัดอินทรวิหารนะครับ มีจิตรกรรมฝาผนังนะครับแต่เป็น เรื่องราวประวัติเกี่ยวกับสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ ตั้งแต่เป็นสามเณรนะครับ เป็นเรื่องราวของสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ ที่ วาดไว้ที่ฝาผนังอุโบสถนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่มีสาธุชนเดินทางมากราบไหว้ขอพร ขอบารมี และทำบุญกันมากมายนะครับ วัดอินทรวิหารนะครับบางขุนพรหมเขตพระนครกรุงเทพนะครับ ถนนวิสุทธิกษัตริย์นะครับ ใกล้ๆกับแยกบางขุนพรหมนะครับ นี่นะครับอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่จะพาไปชมนะครับ หลวงพ่อโต
นางสาวสมบูรณ์แสงและครอบครัว
พระพุทธมหาปฏิมากรนะครับประทับยืนทรงบาตรนะครับองค์ใหญ่นะครับ
นายวิไลมีจำรัส
หรือว่าหลวงพ่อโต
และครอบครัวนาย
หรือจะเรียกพระศรีอริยเมตไตรก็ได้นะครับ
เตียง
เป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่สูงสามสิบสองเมตรนะครับ
แสงและครอบครัว กองจิตมาตีและครอบครัว
ว่ากันว่าสูงอันดับสองรองมาจาก
อาสีใหญ่ลำดับที่เจ็ดสิบเอ็ด
พระพุทธธรรมกายเทพมงคลวัดปากน้ำเลยนะครับ
ลำดับที่เจ็ดสิบเอ็ดถวายให้หลวงพ่อโต
เป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาตรอยู่ในท่าห่มจีวร
องค์ใหญ่ สองผืนด้วยกันแต่เป็นลำดับที่เจ็ดสิบเอ็ด เดี๋ยวจะ
ทั้งองค์ประดับด้วยเครื่องโมเสกสีทอง ยี่สิบสี่ เค จากประเทศอิตาลีนะครับ
ตัว
ซึ่งดำริเริ่มต้นก่อสร้างโดยสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ
หลวงพ่อโตองค์ใหญ่
เป็นหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ครับเป็นพระพุทธรูปสำคัญอีกองค์หนึ่งนะครับ พระพุทธรูปปางสมาธิ ซึ่งเป็นพระประจำวันเกิดของ สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ซึ่งท่านได้สร้างไว้นะครับ นอกจากนั้นยังมีบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักจะพาไป ชมบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่วัดอินทรวิหารนะครับ นี่แหละครับบ่อน้ำมนต์ที่สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ได้สร้างขึ้น พร้อมๆกันกับในช่วงที่มีการก่อสร้าง หลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะครับ ก็ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านนะครับ ที่มีโอกาสเดินทางมาที่วัดอินทรวิหารนะครับ อยากให้มาชมมาเห็นด้วยตาตัวเองนะครับ ถือว่าเป็นวัดที่มีสถานที่ให้เลือกทำบุญ เยอะแยะมากมายนะครับ วัดอินทรวิหารบางขุนพรหมเขตพระนคร กรุงเทพมหานครนะครับ ถือว่ามาทำบุญที่วัดนี้ไม่ผิดหวังนะครับ ครับนั่นก็คือวัดอินทรวิหารนะครับ บางขุนพรหมเขตพระนครกรุงเทพนะครับ มีโอกาสเดินทางมาถ่ายทำ นำภาพมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ